สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆ โดยเฉพาะช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคำว่า Quarantine เนี่ยนะครับ เราได้ยินกันจนคุ้นหูเลย
ใช่ค่ะ คุ้นมาก
แต่เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะคำนี้มันมีที่มายังไง ย้อนไปได้ไกลมากนะครับ ถึงศตวรรษที่ 14 นู้นเลย ยุคกาฬโรคระบาดในยุโรป
ๆ โอ้โห นานมากเลยนะคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวการกักกันโรค ตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นในอดีตเลย จนมาถึงการปรับใช้ในบ้านเราประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ
น่าสนใจมากค่ะ คือข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากการสืบค้นเรื่องคำว่า Quarantine โดยตรงเลยนะคะ แล้วก็มีข้อมูลสำคัญจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อ UNCN กรมควบคุมโรค เส้นทางประวัติศาสตร์และความทรงจำ เล่มนี้ให้ภาพชัดเจนมากเรื่องการต่อสู้โรคระบาดในไทย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาไล่เรียงกันดูเลยว่ามาตรการนี้มันมีวิวัฒนาการยังไง จากไอการกักตัว 40 วันสมัยก่อนนู้น จนมาเป็นระบบ State Quarantine หรือ Local Quarantine ที่เราเพิ่งผ่านมาหมาดๆในยุคโควิด -19
ได้เลยค่ะ มาดูกันว่าประเทศไทยเราเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เอาจุดเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ อันนี้น่าทึ่งมาก คือต้องย้อนไปปีคศ 1377 ที่เมืองท่าชื่อราคูซา
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเมืองดูบรอฟนิก ประเทศโครเอเชีย
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยกาฬโรค หรือที่เขาเรียก Black Death มันระบาดหนักมากๆเขาเลยออกกฎเลยครับ
อืมอืม
ใครจะเข้าเมืองทางเรือเนี่ยต้องไปรอไปกักตัวสังเกตอาการก่อน 40 วันเต็มๆใช่ครับ
40 วัน
ในจุดที่เขาจัดไว้ให้ เพื่อป้องกันไม่ให้เอาเชื้อเข้ามาในเมือง
โอ้เข้มงวดตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะ แล้วคำว่า Quarantine นี่มาจากไหนล่ะคะ
มันก็มาจากตรงนี้เลยครับ มาจากภาษาละตินคำว่า quaranta
Quaranta
ค่ะ แปลว่า 40 ก็คือสะท้อนระยะเวลา 40 วันตามกฎของราคุซานั่นเอง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ครับ
แล้วต่อมามันก็กลายเป็นคำสากลใช้เรียกมาตรการกักกันโรคไปเลย
น่าสนใจมากครับ ทีนี้พอกระเถิบมาดูที่บ้านเราบ้าง การรับมือโรคจากต่างประเทศนี่ก็มีมานานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ช่วงต้นๆรัตนโกสินทร์แล้ว
โดยเฉพาะกาฬโรคที่มันเริ่มระบาดหนักๆ ในเอเชียช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ก็มาจากจีนฮ่องกงเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ ประเทศไทยเราเริ่มมีมาตรการที่แบบเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นก็ราวๆปีพศ 2441
ครับ ตอนนั้นทำยังไงครับ
ตอนนั้นมีการตั้งด่านกักกันโรคเลยค่ะ ที่เกาะไผ่
เกาะไผ่
ค่ะสำหรับเรือที่มาจากเมืองท่าเสี่ยงๆโดยเฉพาะเลย มีหมอฝรั่งด้วยนะคะ หมอฮันส์อาดัมสัน หรือที่คนไทยเรียกท่านว่าพระบำบัดสรรพโรค
อ๋อ ครับผม
ท่านเป็นแพทย์ประจำด่านเลย อย่างเรือที่มาจากฮ่องกงตอนนั้นเนี่ยต้องจอดกักถึง 9 วันเลยนะคะ
9 วัน
ใช่ค่ะ ต้องตรวจโรคจนแน่ใจมีใบรับรองถึงจะให้เข้ากรุงเทพได้ ก็ถือว่าพยายามสร้างระบบป้องกันแต่เนิ่นๆเลย
ครับ แล้วก็มีแนวคิดสำคัญอีกอันหนึ่งจากสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ตอนท่านเป็นเสนาบดีมหาดไทย
อือหือ ท่านว่ายังไงคะ
ท่านเสนอให้ตั้งสถานกักโรคตามเมืองท่าสำคัญสำคัญทางใต้ไปเลย
อ๋อ อ
แล้วก็ให้อำนาจพวกสมุหเทศาภิบาล หรือผู้ว่าในพื้นที่สั่งกักตัวคนจากพื้นที่ระบาดได้เลย อย่างเช่นถ้ามีอหิวาตกโรคระบาดมา
ค่ะ
แถมยังมีกฎหมายออกมาปี 2455 กำหนดให้ใช้ธงเหลืองเป็นสัญลักษณ์เตือนด้วยนะสำหรับเรือที่มีโรคระบาด
มีธงสัญลักษณ์ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งมาตรการพวกนี้ก็ถูกเอามาใช้จริงจังตอนมีการระบาดใหญ่ของอหิวาตกโรค ช่วงปีพศ 2468 ถึง 2472
ครั้งนั้นหนักเลยใช่ไหมครับ
หนักมากค่ะ ระบาดไป 50 กว่าจังหวัดเลยนะคะ ผู้เสียชีวิตนี่เกือบ 15,000 คน
โห เยอะมาก
แล้วปัญหาส่วนหนึ่งที่เจอตอนนั้น ก็คือมีคนหลบหนีระหว่างที่เรือถูกกักตัวเนี่ยแหละค่ะทำให้เชื้อยิ่งแพร่กระจายไปอีก
อ้าว แย่เลย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นต้องตั้งโรงพยาบาลเฉพาะกิจขึ้นมารับมือเลย ที่วังเก่าอ่ะ แถววงเวียน 22 กรกฎาคมแล้วก็ที่สุขศาลาบางรัก
ไอเรื่องคนหลบหนีกักตัวนี่เหมือนเป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นความท้าทายตลอด
มีอีกเคสหนึ่งไข้ทรพิษ ปี 2466 ติดมาจากซัวเถาฮอยเฮาก็มีการกักเรือที่ปากน้ำเหมือนกัน
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็มีคนเล็ดลอดไปได้ จนมาเกิดระบาดในกรุงเทพอีกรอบปี 2477
อือหือ
มันก็ชี้ให้เห็นว่านโยบายอย่างเดียวไม่พอจริง ๆ การควบคุม การสร้างความร่วมมือสำคัญมาก ๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งต่อมาปีพศ 2494 ไทยก็พยายามปรับปรุงกระบวนการบนเรือให้ดีขึ้นนะคะ ให้เป็นสากลมากขึ้น คือเน้นเรื่องการแยกผู้ป่วย การรักษา การฉีดวัคซีน หรือปลูกฝีให้คนอื่นๆ บนเรือ แล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบนเรือให้ดี
อ๋อ เพื่อลดเวลาที่ต้องกักเรือนานๆลง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
นอกจากโรคจากต่างประเทศแล้ว มันมีเคสที่กาฬโรคระบาดในไทยเองด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ ปีพศ 2447 เริ่มจากกรุงเทพแล้วก็ลามไปหัวเมืองต่างๆ
ตอนนั้นรับมือยังไงครับ
ก็ใช้มาตรการเข้มข้นเหมือนกันค่ะ ตั้งโรงพยาบาลเฉพาะกิจ กักตัวคนที่สัมผัสใกล้ชิด 10 วัน แล้วก็มีถึงขั้นเผาทำลายเข้าของ หรืออาคารที่สงสัยว่าเป็นแหล่งเชื้อโรคด้วยนะคะ
โห มีเผาด้วยเหรอครับ
ค่ะ ก็คงต้องทำเพื่อควบคุมโรคให้ได้
เข้าใจครับ ทีนี้ข้ามฟากมาถึงยุคปัจจุบันเลย ยุคที่เราคุ้นเคยกันดีโควิด -19 การกักกันโรคนี่กลับมามีความสำคัญแบบ
ค่ะ
โอ้โห สุดๆ เลยตอนที่ต้องรับคนไทยกลับจากต่างประเทศ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นก็เลยเกิดระบบที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือ State Quarantine หรือ SQ ที่รัฐจัดสถานที่ให้
ครับ
กับอีกอันคือ Local Quarantine หรือ LQ ที่ให้กักตัวในพื้นที่ภูมิลำเนาของตัวเอง
จุดเปลี่ยนสำคัญน่าจะตอนรับคนไทยชุดแรกจากอู่ฮั่นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2500 2563 รับมา 138 คน ไปกักตัวที่อาคารรับรองฐานทัพเรือสัตหีบ อันนั้นล่ะค่ะคือ State Quarantine แห่งแรกของไทยเลย
แล้วหลังจากนั้นก็มีการปรับรูปแบบไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์
ใช่ค่ะ
มีการใช้ local quarantine มากขึ้นสำหรับคนที่กลับมาทางช่องทางอื่น ๆ อย่างแรงงานจากเกาหลีใต้
อือหือ
หรือคนที่กลับทางพรมแดนทางบก อันนี้ก็จะมีกระทรวงมหาดไทยเข้ามาช่วยดูแลในระดับพื้นที่
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังมีการใช้ระบบ Certificate of Entry หรือ COE
อ๋อ COE
ค่ะ เป็นเอกสารรับรองที่ทุกคนต้องมีถ้าจะเดินทางเข้าไทยช่วงนั้น เพื่อควบคุมแล้วก็ติดตามผู้เดินทางได้ง่ายขึ้น
ค่ะผม
แต่ถึงจะมีระบบต่างๆ แล้วมันก็ยังมีความท้าทายอยู่ดีนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
มีกรณีหนึ่งที่ชัดเจนค่ะ คือกลุ่มทหารไทยที่กลับจากภารกิจที่ซูดานใต้
อ๋อจำได้ครับ
ค่ะ กลุ่มนั้นมี 180 นาย แม้ว่าจะเข้า State Quarantine ตามระบบแล้วนะคะ แต่พอตรวจไปก็พบผู้ติดเชื้อถึง 31 นาย
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าต่อให้เรามีระบบกักกันที่ดีแล้วเนี่ย การตรวจเจอเชื้อแล้วก็การจัดการภายในสถานที่กักกันเอง ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ อยู่ดี
ฟังดูแล้วการกักกันโรคนี่มันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจริง ๆ นะครับ จากกฎ 40 วันยุคโน้นเลย
ค่ะ
พัฒนามาเรื่อย ๆ จนเป็นระบบที่ซับซ้อนมาก ทั้ง State ทั้ง Local Quarantine ในยุคปัจจุบันของไทยเรา
ซึ่งมันต้องอาศัยการจัดการที่เป็นระบบระเบียบมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วบทเรียนที่เราก็เพิ่งผ่านมาสดๆ ร้อนๆ จากโควิด -19 เนี่ย ก็น่าจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะ
ครับคำถามอะไรครับ
ก็คือว่าประสบการณ์ครั้งใหญ่นี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองของสังคมเรา แล้วก็แนวทางการวางแผนรับมือกับโรคติดต่ออุบัติใหม่ในอนาคตของเราไปได้ยังไงบ้าง
นั่นสินะครับ เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริง ๆ
ค่ะ เป็นเรื่องที่เราคงต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกันต่อไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนค่ะ